เรื่อง รู้จักการใช้โปรแกรมสร้างเอกสารต้นแบบด้วยโปรแกรม Microsoft powerpoint สองพันสิบหก โปรแกรม Microsoft Office เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นโปรแกรมสำนักงานที่มีประโยชน์หลากหลายรูปแบบ เช่น งานด้านการนำเสนอ หรืองานด้านเอกสาร ชุดโปรแกรม Microsoft Office นี้มักจะออกแบบเวอร์ชันใหม่ๆมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการรุ่นต่างๆควบคู่กันไป เช่น ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ ชุดโปรแกรมล่าสุดตอนนี้ก็จะเป็น Microsoft Office สองพันสิบหก เป็นต้น และโปรแกรมที่เราจะเรียนรู้กันในรายวิชาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นี้ จะเป็นโปรแกรมหนึ่งใน Microsoft Office ที่ชื่อว่าโปรแกรม Microsoft powerpoint สองพันสิบหก เป็นโปรแกรมใช้งานในการนำเสนอที่นิยมใช้กันมากที่สุดในขณะนี้ และยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้สร้างเอกสารที่ง่ายและสวยงาม สามารถสร้างข้อความรูปภาพ เสียง วิดีโอ ตาราง และเอฟเฟกต์ต่างๆ เพื่อให้เอกสารเกิดความสวยงามโดดเด่นน่าสนใจ คราวนี้เรามารู้จักข้อดีของโปรแกรม Microsoft powerpoint สองพันสิบหก ว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง นอกจากจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนองานแล้ว ข้อดีที่เราจะนำมาใช้คือ การสร้างเอกสารต้นแบบในการทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง ข้อที่สอง มีความสามารถตกแต่งเอกสารให้เกิดความสวยงามด้วยคำสั่ง Word Art ที่พิเศษกว่าเวอร์ชั่นที่ผ่านมา สาม การทำงานจะแบ่งออกเป็นหน้าๆ แต่ละหน้าเราเรียกว่าสไลด์ ข้อที่สี่ มีรูปแบบธีมที่ช่วยในการออกแบบเอกสารได้หลากหลายสะดวกมากขึ้น ข้อที่ห้า รองรับไฟล์ข้อมูลประเภทต่างๆ เช่น สร้างตารางจากโปรแกรม Microsoft Excel เป็นต้น แต่ก็มีข้อจำกัดของโปรแกรมคือ หนึ่ง ไม่สามารถสร้างเนื้อหาในสไลด์ทีละจำนวนมากๆ เพราะตัวหนังสือจะเล็กจนผู้อ่านไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน สอง ตัวอักษรต้องมีขนาดพอเหมาะ เพราะถ้ามีขนาดเล็กจะทำให้คนอื่นมองไม่เห็น คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการเข้าสู่โปรแกรม Microsoft powerpoint สองพันสิบหก กันค่ะ การเปิดการใช้งานโปรแกรม Microsoft powerpoint สองพันสิบหก สามารถเปิดการใช้งานโปรแกรมได้หลายวิธี มีขั้นตอนดังนี้ วิธีที่หนึ่ง สังเกตที่หน้าจอเดสก์ท็อป หากเจอไอคอนของโปรแกรมให้ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ วิธีที่สอง ไปที่เมนู Start เลื่อนแถบสกรอลบาร์เพื่อค้นหาโปรแกรม เมื่อเจอโปรแกรม powerpoint ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ วิธีที่สาม คลิกไปที่ Start เลือก Type บนหน้าจอ Start เมื่อเจอโปรแกรมแล้ว คลิกเข้าไปเลยค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งให้เราสังเกตที่ Taskbar ถ้าเจอไอคอนของโปรแกรมให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเลือกขั้นตอนเข้าสู่โปรแกรมเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็จะมาสู่หน้าจอเริ่มต้นของการใช้โปรแกรม Microsoft powerpoint ให้นักเรียนคลิกที่แผนงานนำเสนอเปล่า คราวนี้เราจะมารู้จักส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft powerpoint กันนะคะ ในเครื่องมือแรกที่นักเรียนจะต้องรู้จักก็คือ เครื่องมือปุ่มควบคุมการทำงานของหน้าต่างโปรแกรม ในเครื่องมือนี้จะมีปุ่มควบคุมอยู่ด้วยกันสามตัวนะคะ ตัวแรกเราเรียกว่า ปุ่มการย่อหน้าต่างไปไว้ที่ Taskbar คลิกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วคลิกอีกหนึ่งครั้งเพื่อกลับเข้าสู่หน้าจอปกติ ในปุ่มที่สองคือปุ่มที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นปุ่มที่ขยายใหญ่แล้ว แต่ถ้านักเรียนกดคลิกอีกครั้ง หน้าจอของโปรแกรมก็จะมีขนาดเล็กลงนะคะ และคลิกอีกครั้งหนึ่ง หน้าจอโปรแกรมของนักเรียนก็จะขยายใหญ่ตามปกติแล้วนะคะ ส่วนปุ่มสุดท้าย เราเรียกว่าปุ่มการปิดโปรแกรม คลิกหนึ่งครั้ง เป็นการปิดโปรแกรมค่ะ เครื่องมือที่สอง เราเรียกว่าแถบเครื่องมือด่วน เครื่องมือนี้จะเป็นปุ่มรวบรวมคำสั่งที่ใช้งาน อาทิเช่นในหน้าจอของครูจะเป็นคำสั่งของการบันทึก เลิกทำ ทำซ้ำ และเครื่องมือพิมพ์ด่วน แต่นักเรียนสามารถเพิ่มเครื่องมือเองได้โดยคลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมนี้นะคะ แล้วติ๊กเครื่องหมายถูก ตรงเครื่องมือที่นักเรียนต้องการที่จะเพิ่ม เครื่องมือที่สาม เราเรียกว่าแถบแสดงชื่อ ในหน้าจอของครูตอนนี้มีชื่อไฟล์ว่างานนำเสนอหนึ่ง เครื่องมือที่สี่ เราเรียกว่าแถบนำทาง จะเป็นส่วนที่ใช้แสดงสไลด์ขนาดย่อเพื่อจัดการกับสไลด์ ซึ่งตอนนี้ครูมีหนึ่งสไลด์นะคะ เครื่องมือต่อไปเราเรียกว่าเครื่องมือภาษา เป็นส่วนที่ใช้แสดงสถานะของการใช้ภาษา ตัวถัดมาก็คือหมายเลขสไลด์ เป็นส่วนที่บอกว่าตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ที่สไลด์ที่เท่าไหร่ หรือมีกี่สไลด์นะคะ เครื่องมือต่อไปเราเรียกว่าปุ่มมุมมอง ซึ่งในเครื่องมือนี้จะมีมุมมองหลายแบบ อาทิเช่น มุมมองปกติ มุมมองเรียงลำดับสไลด์ มุมมองการอ่าน การนำเสนอสไลด์ เครื่องมือถัดมาเราเรียกว่า ปุ่มเลื่อนย่อขยาย เป็นส่วนสำหรับย่อขยายหน้าจอของโปรแกรม เครื่องมือต่อไปเราเรียกว่าแท็บ scroll bar หรือแท็บเลื่อน เป็นส่วนที่ใช้เลื่อนดูเอกสาร เครื่องมือต่อไปเราเรียกว่าการจัดสไลด์ให้พอดีกับหน้าต่าง และอีกเครื่องมือหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก เราเรียกว่าแท็บเครื่องมือริบบอน แท็บเครื่องมือริบบอนเป็นส่วนที่รวบรวมเครื่องมือในการใช้งานของโปรแกรม อาทิเช่น แท็บหน้าแรก แท็บแทรก แท็บการออกแบบ แท็บการเปลี่ยนแปลง แท็บภาพเคลื่อนไหว แท็บเหล่านี้จะใช้ตามลักษณะงาน อย่างแท็บหน้าแรกนะคะ จะเป็นการกำหนดชนิดของตัวอักษร ขนาดของตัวอักษร เป็นต้น จากเนื้อหาที่ครูได้อธิบายมา นักเรียนคงจะเข้าใจและรู้จักโปรแกรม powerpoint กันมากขึ้นแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ อย่าลืมกลับมาทบทวนความรู้จากเว็บไซต์ เพื่อให้รู้และเข้าใจในเนื้อหากันมากขึ้นนะคะ